สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะ วันนี้จะลองเปลี่ยน feel มาลองขี่ Versys หกห้าศูนย์กันนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของรุ่นน้องนะครับ พอดีปีใหม่มากินเลี้ยงกันนะครับ ก็เลยเดี๋ยวขอลอง feel รถน้องหน่อย แล้วน้องก็ลอง feel เอ็ม ที ศูนย์เก้า ผมแล้วกันเนาะ ว่าเสียงมันเล้าจริงนะรถสองสูบเนี่ย ฮะ standard นั่นน่ะ ไม่ใช่ A นะ A ดึงกว่านี้อีก อันนี้ขี่รถไปเติมน้ำมันให้น้องนะครับ โอ้ ได้อยู่นะ เฮ้ยเบาะนิ่มมากเลยอะ นั่งสบายกว่าเบาะรถผมเยอะเลยอะ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อน อี ยี่สิบ อี ยี่สิบครับ เอาหกร้อยครับ ครับ เอ๊ะสวยจริงเลยรถใครก็ไม่รู้ คันไหน อ๋อ เขาน่าทำงาน ดี ไอ วาย นี่มั้ง เอ้า บิว เปิดยังไงอะ <laughs> ตายหาแล้วไม่ใช่เจ้าของรถเลยไง เหี้ยโคตรแข็งอะอ๋อ มันหมุนแค่นี้ไงเหรอ โหบิดยากเหมือนกันนะเนี่ย กุญแจถังน้ำมันน่ะ เนี่ยกุญแจนี่เหมือน แซด แปดร้อยเลย คือต้องดันมาข้างข้างหลังนิดนึง ไม่ดันใช่ไหม อู้เบาะสูงมากเลย ทัวริง แล้วนั่งไม่ลงเลยนะ แล้วโช้คหน้าพี่พอไปใส่ของทัวริงนั่งไม่ลงเลย ข้างหลังเลยเหรอ ถ้าแข็งเกินมันจะกระด้างเนาะ โอเค ไปเดี๋ยวไปลองขี่กันต่อนะครับ เดี๋ยวพี่วนมานะ ขอขี่หน่อยนิดนึง เอาเรื่อง อ๋อแบตเตอรี่จะหมดแล้วนะครับ กล้องสามร้อยหกสิบ ก็เดี๋ยวใช้เป็นกล้องติดหมวกอย่างเดียว เออใช้ได้เลยนะเบาะมันนิ่มมากเลยนะ แล้วเครื่องตัวเดียวกันกับ อี อาร์ หก เอ็น ด้วยนะ รถฮิตสมัยหนึ่งเลยนะช่วง เขาเรียกอะไรช่วงบิ๊กไบค์บูมบูมอ่ะ อี อาร์ หก เอ็น นี่บูมมากเลยนะ เนี่ยผมว่าถ้าใครจะเอา ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ใช่ไหม ผมว่าลองมาดูเป็น Versys หกห้าศูนย์ก็โอเคนะ แรง torque ก็เยอะกว่านะส่วนตัวผมมองว่าอย่างเงี้ยนะน่าจะคุ้มกว่า หกร้อยห้าสิบซีซีสองสูบ inline เนาะน่าเป็น inline ตัวเนี้ย โอ้เสียง โอ้โห ได้อยู่ นี่น้องก็ใส่เป็นกาดมาแล้วนะครับอันนี้ กันลม ตระกูลคาวานี่มันขึ้นชื่อเรื่องความแรงเลยนะ กับซูเนาะ มีวัดโวลต์ด้วยนะครับขวามือซ้ายมือเป็นช่อง อ่าจุดบุหรี่ เอาไว้เสียบชาร์จแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ โอ้อย่างนิ่งเลยรถมัน รถมันก็สูงด้วยแหละอ่า มันก็ช่วงล่างก็ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับรถทัวริง แฮนด์ก็เป็นแฮนด์สูงแล้วตามสไตล์ทัวริงก็ ขี่สบายครับขี่สบาย เนี่ยมันก็ได้อยู่นะ เออผมว่าถ้าขึ้นเขานี่โอเคเลย เพราะว่าน้องก็ขี่ตาม ตามตูดผมเลยนะวันนั้นขึ้นท่าเบิก เนี่ยเสียงเอาเรื่องเลยหกห้าศูนย์ โอ้โหมี backfire ด้วย ท่อเป็นโยชิมุระนะเป็นงานเหมือนแต่ว่าเป็นคาร์บอนนะครับอันนี้ เสียงก็เอาเรื่องเลยนะครับนุ่มๆไม่แผดอ่าประมาณนั้น มี Eco Mode ด้วยอ่ะ เวลาเราขี่ช้าๆเงี้ย มันจะขึ้น Eco Mode ตรงนี้นะครับ ตัวเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นดิจิตอลผสมกับตัวมาตรวัดแบบเข็ม อ่า เป็นเข็มอย่างนี้นะครับ กวาดขึ้น เข็มวัดรอบ ใส่ชิวสูงด้วย กันลม มีที่ยึดมือถือด้วยเนี่ย ก็ใส่กับเคส อ่า ควาดล็อกของผมได้เลย จ้าบเลย โอ้ touring มันขี่สบายจริง ไม่แปลกใจเลยคนเลือก touring กันก็เยอะพอสมควรนะ เอาไว้เดินทางนะครับ อันนี้น้องติดเป็น อ่า กล่องหลังหนึ่งใบ แล้วก็ปี๊บข้างนะครับ คู่หนึ่ง รถมี crash bar ด้วยนะ อ่า ไว้กันล้มอย่างนี้นะครับ วู้ backfire ด้วย โอ้โห โอ้โห ชิวจัด ขี่แต่ naked แบบแรง torque เยอะๆ แล้วมาขี่แบบ touring แบบสองสูบก็ก็มี torque อยู่ ถือว่าเป็นรถ torque แหละสองสูบเนาะ ขี่สบายเอาเรื่องเลย โอเค ประมาณนี้ครับ Versys อ่าหกห้าศูนย์โฉมหน้ามดนะครับ เหมือนรถมาสไรเดอร์เลยนะ
เสียงมันเล้าจริงนะรถสองสูบ ดึงเกิน ฮะ ดึง standard แล้วน่ะ ไม่ใช่ A นะ A ดึงกว่านี้อีก นี่ขี่รถไม่เติมไฟ
สบายก็บอก ยี่สิบครับ
เท่าไหร่คะ
เอาหกร้อยครับ
ยี่สิบหกร้อยนะคะ
ครับ สวยจริงเลยรถใครก็ไม่รู้
หนึ่งเก้าใคร
คันไหน อ๋อเขาน่าทำงาน ดี ไอ วาย นี่มั้ง โอเค
เอาไว้ใส่ของหน่อย
เดี๋ยวไปลองขี่กันต่อนะครับ เดี๋ยวพี่วนมานะ ขอขี่หน่อย